ข้อสังเกตเกี่ยวกับหลักทั่วไปในเรื่องอาชีวะ ข้อ สี่ ดังได้กล่าวแล้ว ทางธรรมไม่สู้สนใจแง่ที่ว่าใครจะมีทรัพย์มากน้อยเท่าใด คือไม่ถือเอาการมีทรัพย์มากหรือน้อยเป็นเกณฑ์วัดความชั่วหรือดี และถือการมีทรัพย์เป็นเพียงวิถีไปสู่จุดหมายอื่น ไม่ใช่เป็นจุดหมายในตัวมันเอง การที่จะสนับสนุนความมีทรัพย์หรือไม่ จึงอยู่ที่การปฏิบัติเพื่อจุดหมาย ดังนั้น จุดที่ธรรมสนใจต่อทรัพย์ จึงมีสองตอน คือ วิธีการที่จะได้มาซึ่งทรัพย์ว่าได้มาอย่างไร และการปฏิบัติต่อทรัพย์ที่มีหรือได้มาแล้ว ว่าจะใช้มันอย่างไร พูดสั้นๆว่า ไม่เน้นการมีทรัพย์ แต่เน้นการแสวงหาและการใช้จ่ายทรัพย์ การมีทรัพย์หรือได้ทรัพย์มาแล้วเก็บสะสมไว้เฉยๆท่านถือเป็นความชั่วอย่างยิ่ง เช่นเดียวกับการแสวงหาทรัพย์ในทางที่ผิด และใช้ทรัพย์ในทางที่เกิดโทษ โดยนัยยะนี้ ความชั่วร้ายที่เกี่ยวกับทรัพย์สมบัติในขั้นต้น จึงมีสามอย่าง คือ หนึ่ง การแสวงหาทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม สอง การครอบครองทรัพย์ไว้โดยไม่ทำให้เกิดประโยชน์ และ สาม การใช้จ่ายทรัพย์ในทางที่เป็นโทษ อย่างไรก็ดี แม้จะแสวงหาทรัพย์โดยชอบธรรมและใช้จ่ายทรัพย์ให้เป็นประโยชน์แล้ว ก็ยังหาชื่อว่าเป็นการปฏิบัติเกี่ยวกับทรัพย์ที่ถูกต้องทางธรรมโดยสมบูรณ์ไม่ ทั้งนี้ เพราะทางธรรมเน้นคุณค่าทางจิตใจและทางปัญญาด้วย คือการวางใจวางท่าทีต่อทรัพย์นั้นว่าจะต้องเป็นไปด้วยปัญญาที่เรียกว่า นิสรณปัญญา นิสรณปัญญา คือความรู้เท่าทันเข้าใจคุณค่าหรือประโยชน์ที่แท้จริงของทรัพย์ และขอบเขตแห่งคุณค่าหรือประโยชน์นั้น มองเห็นตระหนักถึงช่องทางที่ทรัพย์จะเป็นคุณและเป็นโทษ มีจิตใจเป็นอิสระ ไม่เป็นทาส แต่เป็นนายของทรัพย์ ให้ทรัพย์มีเพื่อรับใช้มนุษย์ เป็นอุปกรณ์สำหรับทำประโยชน์และสิ่งดีงาม ช่วยผ่อนเบาทุกข์ ทำให้มีความสุข ไม่ใช่กลายเป็นเหตุเพิ่มความทุกข์ ทำให้เสียคุณภาพจิต ทำลายคุณค่าของความเป็นมนุษย์ หรือทำให้มนุษย์ต่อมนุษย์แปลกหน้ากัน ด้วยเหตุนี้ ในการจำแนกกามโภคีคือผู้ครองเรือนหรือชาวบ้านเป็นสิบประเภท พระพุทธเจ้าทรงแสดงผู้ครองเรือนประเภทที่สิบ ว่าเป็นผู้ครองเรือนที่ประเสริฐเลิศสูงสุด จากคุณสมบัติของผู้ครองเรือนอย่างเลิศนั้น จะเห็นหลักการปฏิบัติเกี่ยวกับทรัพย์ที่ถูกต้องตามหลักธรรม สรุปได้ดังนี้คือ หนึ่ง การหา ได้แก่แสวงหาทรัพย์โดยชอบธรรม ไม่ข่มเหงเบียดเบียน สอง การใช้ ขั้นนี้มีการวางแผน ซึ่งถือว่ารวมทั้งการเก็บรักษาและการเป็นอยู่พอดีไว้ด้วยในตัวคือข้อกอ เลี้ยงตนและคนที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบให้เป็นสุข ข้อขอ เผื่อแผ่แบ่งปัน ข้อคอ ใช้ทรัพย์ทำสิ่งดีงามเป็นประโยชน์เป็นบุญ รวมทั้งใช้เผยแผ่ส่งเสริมธรรม สาม การมีปัญญา ที่ทำให้เป็นอิสระ ได้แก่ ไม่ลุ่มหลงหมกมุ่นมัวเมากินใช้ทรัพย์อย่างรู้เท่าทัน เห็นคุณโทษมีจิตใจเป็นอิสระด้วยนิสรณปัญญา และอาศัยทรัพย์ได้โอกาสที่จะพัฒนาจิตปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไป ขอยกพุทธพจน์ในอันตสูตรอังคุตตรนิกายติกนิบาต ที่ตรัสสอนในเรื่องการปฏิบัติเกี่ยวกับทรัพย์มาดูเป็นตัวอย่าง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสามจำพวกเหล่านี้ มีปรากฏอยู่ในโลก สามจำพวกไหน คือคนตาบอด คนตาเดียว คนสองตา บุคคลตาบอดเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ ไม่มีดวงตาชนิดที่จะช่วยให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้เพิ่มพูน กับทั้งไม่มีดวงตาชนิดที่จะช่วยให้รู้จักธรรม ที่เป็นกุศลเป็นอกุศล ธรรมมีโทษไม่มีโทษ ธรรมทรามธรรมประณีต ธรรมที่เปรียบได้กับของดำหรือของขาว นี้เรียกว่าบุคคลตาบอด บุคคลตาเดียวเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ ชนิดที่ช่วยให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้เพิ่มพูน แต่ไม่มีดวงตาชนิดที่ช่วยให้รู้จักธรรมที่เป็นกุศลเป็นอกุศล ธรรมมีโทษไม่มีโทษ ธรรมทรามธรรมประณีต ธรรมที่เปรียบได้กับของดำหรือของขาว นี้เรียกว่าบุคคลตาเดียว บุคคลสองตาเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ มีดวงตาชนิดที่ช่วยให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้เพิ่มพูน อีกทั้งมีดวงตาชนิดที่ช่วยให้รู้จักธรรม ที่เป็นกุศลเป็นอกุศล ธรรมมีโทษไม่มีโทษ ธรรมทรามธรรมประณีต ธรรมที่เปรียบได้กับของดำหรือของขาว นี้เรียกว่าบุคคลสองตา คนตาบอด ตาเสีย มีแต่กาลีเคราะห์ร้ายทั้งสองทาง คือโภคทรัพย์อย่างที่ว่าก็ไม่มี คุณความดีก็ไม่ทำ อีกคนหนึ่ง ที่เรียกว่าตาเดียว เที่ยวแสวงหาแต่ทรัพย์ ถูกทำก็เอา ผิดธรรมก็เอา ไม่ว่าจะเป็นการลักขโมย คดโกง หรือโกหกหลอกลวงก็ได้ เขาเป็นคนเสวยกามที่ฉลาดสะสมทรัพย์ แต่จากนี้ไปนรก คนตาเดียวย่อมเดือดร้อน ส่วนคนที่เรียกว่าสองตา เป็นคนประเสริฐ ย่อมแบ่งปันทรัพย์ซึ่งได้มาด้วยความขยัน จากกองโภคะที่ได้มาโดยชอบธรรมออกเผื่อแผ่ มีความคิดสูงประเสริฐ มีจิตใจแน่วแน่ ย่อมเข้าถึงสถานะดีงาม ที่ไปแล้วไม่เศร้าโศก พึงหลีกเว้นคนตาบอดและคนตาเดียวเสียให้ไกล ควรคบหาแต่คนสองตา ผู้ประเสริฐ